สวัสดีครับทุกคน จากคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงกระทรวงศึกษาธิการ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านได้ออกประกาศกระทรวงศึกษาธิการครับ เรื่อง นโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ก็คือนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั่นเอง ในวันนี้เองนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจสั้นๆนะครับ เรื่องนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐนั่นเองนะครับ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนโยบายเร่งด่วน หรือ Quick Win ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก็คือนโยบายของท่านเลขาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา คลิปนี้เราจะใช้เวลาพอสมควรครับ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับต้นสังกัดของพวกเราโดยตรง และน่าจะออกข้อสอบประมาณ สามถึงห้า ข้อเลยครับ เรามาสรุปใจความสำคัญของประกาศนี้กันเลยครับ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หลักการสำคัญก็คือ เพื่อให้ทุกส่วนราชการหน่วยงานในสังกัด คือสำนักงานเขตพื้นที่และสถานศึกษาในสังกัดสพท นำนโยบายนี้ไปขับเคลื่อนตามนโยบายของท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นเองครับ ซึ่งการเขียนนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายระยะเร่งด่วน ก็จะพูดถึงเหตุผลหรือเรื่องที่สำคัญที่สุดลงมาเรื่อยจนถึงการกำหนดนโยบายครับ โดยเริ่มจาก หนึ่ง น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน คือ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สาม มีงานทำ มีอาชีพ และ สี่ เป็นพลเมืองดี สอง คือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี และ สาม แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาครับ สี่ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม และแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ เนื่องจากมีการเปลี่ยนรัฐบาลนะครับ เปลี่ยนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และมีคำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก กระทรวงศึกษาธิการจึงประกาศข้อสั่งการและแนวทางปฏิบัติให้หน่วยงานในสังกัด และหน่วยงานในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนำนโยบายด้านการศึกษาของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม สบท.จึงกำหนดนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนโยบายเร่งด่วนหรือ Quick Win ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ โดยมี สิบ จุดเน้น และ สอง นโยบายเร่งด่วนดังนี้ครับ นโยบายและจุดเน้น สิบ ข้อคือ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย สี่ ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หก จัดการศึกษาแบบเรียนรวม เจ็ด จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งในส่วนของนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสองด้านด้วยกันคือ ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา หก ข้อดังนี้ครับ หนึ่ง คือเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารงานบุคคลครับ สอง การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู สาม การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สี่ ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา ห้า สร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต หก การสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กร ด้านที่สองนะครับ คือลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง หนึ่ง การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สอง สร้างความเข้มแข็ง ระบบแนะแนวการชี้แนะ หรือโคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกาย สาม ส่งเสริมระบบธนาคารหน่วยกิต หรือเครดิตแบงก์ สี่ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ห้า เสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาในสังกัดสพทนะครับ ต้องนำนโยบายและจุดเน้นข้างต้นเนี่ยไปเป็นกรอบแนวทางในการจัดการศึกษา รวมทั้งน้องๆที่จะไปเป็นครู ต้องรู้ไว้และนำไปขับเคลื่อนเช่นเดียวกันนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี มีเอกสารสรุปและเอกสารฉบับเต็ม พร้อมแนวข้อสอบให้ฝึกทำเพื่อความเข้าใจที่แม่นยำครับ ติดตามวิดีโอสรุปเนื้อหาสำหรับเตรียมสอบครูผู้ช่วย สังกัดสพท ทั้งกรณีพิเศษและรอบทั่วไป เจาะลึกทุกประเด็น สรุปให้ไม่ต้องอ่านเยอะ เข้าใจง่าย ทางเพจ อาโก ติวเตอร์ พิเศษ ข้อสอบและไฟล์เอกสารทุกเรื่องในกลุ่ม วี ไอ พี